แนะนำละครใหม่ของทางช่อง7ที่มาแทนบ้านไร่สายสมรละครฟ้าหินดินทรายเป็นละครในยุค 90 แต่กลับมารีเมคอีกครั้งซึ่งได้นักแสดงนำอย่างโหนธนากรและศิภัชรดา ผิวทองเรื่องย่อของฟ้าหินดินทรายดินหรือฉัตรโชคถูกแม่ใจยักษ์นำมาทิ้งไว้ที่วัดตั้งแต่เป็นทารกถึงแม้จะขาดความรักและไออุ่นจากแม่ผู้ให้กำเนิดแต่ดินยังมุ่งมั่นที่จะตามหาแม่เพื่อตอบแทนพระคุณมาโดยตลอดดินได้รับการเลี้ยงดูสั่งสอนจากหลวงตาอินพร้อมกับสุขุมและพิบูลเพื่อนสนิทแต่พิบูลกลับมีนิสัยมักใหญ่ใฝ่สูงทำทุกอย่างเพื่อความร่ำรวยโดยไม่สนผิดถูกชั่วดีไม่เหมือนกับดินที่ยึดถือความดีเป็นที่ตั้งความดีของดินอยู่ในสายตาของอภิชาตินักธุรกิจเจ้าของบริษัทผลิตเฟอร์นิเจอร์มาโดยตลอดเขาคือผู้ให้ทุนการศึกษากับเด็กวัดหลวงตาอินทุกคนอภิชาติกุ้มใจที่ฟ้าใสและอัคนีหรือหินถูกนายนาภรรยาตามใจตั้งแต่เด็กจนนิสัยเสียกลายเป็นเด็กไม่รู้จักโตโดยเฉพาะฟ้าใส อภิชาติต้องการดัดนิสัยลูกเขามองเห็นว่าดินคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยดัดนิสัยใหญ่ตัวร้ายอย่างฟ้าใสให้กลับกลายเป็นนางฟ้าแต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่งานง่ายของดินเพราะทั้งสองมีเรื่องทะเลาะกันตั้งแต่แรกพบและฟ้าใสไม่ยอมให้ดินปราบพยศเธอง่ายๆต่อมาดินได้เข้ามาทำงานที่บริษัทของอภิชาติพร้อมกับทรายเด็กสาวสู้ชีวิตที่หลงรักดินมานานอภิชาติสั่งให้ฟ้าใส หินดินทรายร่วมมือกันผลิตเฟอร์นิเจอร์และต้องทำยอดขายให้สูงที่สุดหินหวังกับงานนี้มากเพราะถ้าทำสำเร็จอภิชาติจะยอมให้เขาแต่งงานกับพิมจันทร์สาวนักเรียนนอกที่หวังรวยทางลัดด้วยการแต่งกับทายาทมหาเศรษฐีพิมจันทร์เกลียดทรายมากเพราะทรายเป็นคนที่รู้จักธาตุแท้ของเธอจึงหาทางกำจัดทรายออกไปจากชีวิตของหินด้านธัญรัตน์อดีตนักร้องห้องอาหารที่โชคดีได้เป็นภรรยาเสี่ยค้าไม้จนได้กลายเป็นนักธุรกิจกลับขอรับดินเป็นลูกเพราะตั้งใจจะหลอกใช้ดินเพื่อหาทางทำลายบริษัทของอภิชาติที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจของเธออำนาจพี่เขยเกเรของรักสุดาเพื่อนสนิทของฟ้าใส หวังจะได้ครอบครองฟ้าใสจึงวางแผนชั่ว แต่โชคดีที่ดินมาช่วยไว้ได้ทันทำให้ฟ้าใสเริ่มเห็นหัวใจแห่งความดีของดิน ความรักของดินและฟ้าใสเริ่มพัฒนาในทางที่ดีขึ้น แต่ความรักของหินมีปัญหา เพราะพิมพ์จันทร์ทิ้งเขาไปหาคนที่รวยกว่าทำให้หินได้รู้ว่า แท้จริงแล้วคนที่รักและหวังดีกับเขาอย่างจริงใจก็คือทราย คู่กัดของเขานั่นเองทำให้หินกับทรายเริ่มเปิดใจให้กัน แต่นายนาไม่อยากให้ฟ้าใสกับดินรักกัน เพราะดินต่ำต้อยเกินไป และ นายนายังรู้ความลับจากพิมพ์จันทร์ว่าทรายคือลูกของอดีตคนรับใช้ในบ้านที่เคยได้เสียกับอภิชาติมาก่อน นายนากลัวว่าทรายจะเป็นลูกอีกคนของอภิชาติ จึงสั่งให้ดินกับทรายไปจากครอบครัวของเธอ และสั่งให้ฟ้าใสเลิกคบหากับดินโดยเด็ดขาด สุดท้ายแล้ว ดินจะผ่านทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตได้หรือไม่ เขาจะตามหาแม่ที่แท้จริงเจอไหม และความรักที่เริ่มก่อตัวจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในละครฟ้าหินดินทราย ที่จะออกอากาศในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD กด 35
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน